รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนยิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่า ในช่วงโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ผู้บริโภคที่ทำอาหารกินเองที่บ้าน นอกจากต้องให้ความสำคัญในการเลือกวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารแล้ว การล้างทำความสะอาดวัตถุดิบทุกครั้งก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในผักและผลไม้ต่างๆ ก่อนกินหรือนำมาปรุงอาหาร ต้องล้างให้สะอาด เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้าง หรือการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค และละอองฝอย น้ำมูก น้ำลาย ของผู้ที่สัมผัสมาก่อน ที่อาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัวได้ ดังนั้นการล้างผักผลไม้ให้สะอาด สามารถทำได้ สาม วิธีดังนี้ หนึ่ง ให้ล้างด้วยน้ำไหล โดยแช่ในน้ำนาน สิบห้า นาที จากนั้นเปิดน้ำไหลผ่านและคลี่ใบผักถูไปมานาน สอง นาที เหมาะสำหรับการล้างผักจำนวนน้อย สอง แช่ในน้ำผสมน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วนน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ สี่ ลิตร แช่นาน สิบห้า นาที จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด สาม ใช้โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือเบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ สิบ ลิตร แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาที จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด ซึ่ง สาม วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อไวรัส และลดสารพิษตกค้างในผักผลไม้ได้ ทั้งนี้การเลือกซื้อวัตถุดิบ ผักและผลไม้ ภายในตลาด หรือแหล่งจับจ่ายสินค้าแต่ละครั้ง ที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานราชการ เช่น ตลาดสดน่าซื้อ ตลาดนัดน่าซื้อ ไม่ควรใช้มือหยิบ จับ สัมผัส ผักและผลไม้โดยตรง ควรใช้ถุงมือ